อนุบาลมาค่ะมาอนุบาล จับมือกันไว้จับมือล้อมวงไว้จับมือล้อมวงไว้ไป ให้น้องเล่นก่อนเนาะให้น้องเล่นก่อน เสร็จก่อนค่ำ6 โมงก็เสร็จแล้วเนี่ย เอาน้อง ฉันมีเก้าอี้ดนตรีอยู่ตรงนี้เธอไปล้อมตรงไหนกันนะ นั่ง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 เก้าอี้นั่งเก้าอี้ก็ได้ นี่ขนาดยังไม่เริ่มเพลงนะเห็นไหมยิ่งวิ่งกันนั่งขนาดนี้ดูไว้เป็นตัวอย่าง เอาออก โอเค เพื่อความสนุกสนานแล้วดึงให้ถึงกลางคืนก็คือจะเอาออกทีละตัวโอเคไหม ลุกค่ะลุกทั้งหมดลุกยืนขึ้น มา ห่างๆกันหน่อยให้เป็นวงวง พอแล้วอู้โทษ เดี๋ยวสิมันไม่กลมค่ะลูกถอยก่อนนะคะ เด็กๆออกไปอีกค่ะลูก ตบมือหนึ่งครั้ง โอ้อยู่กับเด็กอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะโอ้สงสารจังเลยหนูขยับหน่อยอย่างนี้ลูกมา ร้อนไหม โอ้แสงสองตามาขยับเพราะตามเพลงนะคะ มานั่งกับพี่ก่อนนั่งสองคน อุ้ยนั่งเก้าอี้ก็ยังไม่ถึง ห่วย ฟังนะคะประถมต้นเล่นเป็นปะเนี่ย เก้าอี้ดนตรีเล่นเป็นไหม ฟังนะคะพอได้ยินเสียงเพลงใช่ไหมคะน้องต้องวนรอบนี้วนรอบวนขวาวนขวานะไม่วนซ้ายนะคะวนขวาใช้แห่นาคใช้พิธี เขาเรียกอะไรมงคลถ้าวนซ้าย อวมงคลก็คือเผาศพ เพราะฉะนั้นเราวนได้ฝั่งนี้ฝั่งเดียวเข้าใจไหมคะแล้วต้องเต้นด้วยใครไม่เต้นปรับแพ้เต้นเป็นไหม ใครเต้นไม่เป็นให้บอก เป็นไหมคะ ใครเต้นเป็นยกมือขึ้นใครหัวเราะเป็นยกมือขึ้น หัวเราะเป็นโอเค ตบมือหนึ่งครั้ง เพลงพร้อมไหมคะพร้อมมากทุกคนลุกยืนขึ้น พร้อมแล้วค่ะ ขนมทำไมมันดูรักน้องขนาดนั้นน่ะมันเอาน้องไปไว้กับคนอื่นขนาดนั้นน่ะ น้องเธออยู่ไหนอะเธอดูลูกตาลเป็นตัวอย่างเห็นไหมเขากอดน้องเขาไว้เนี่ยเธออยู่นี่ มันดูรักน้องจริงนะ ลุกยืนขึ้นพอเพลงมาแล้วไปนะคะ เอาแค่3 คนนะ ที่1เหรียญทองที่2เหรียญเงินและคนที่ได้ที่3เหรียญทองแดงนอกนั้นตกหมดไม่ได้เหรียญสักเหรียญนะคะพร้อม เพลงมา เพลงหยุดแล้วนั่งลงนะคะมาบอสตันเดิน เต้นด้วยเต้นด้วย ชบชบชบเออเออชบชบชบ เต้นเพลินลืมเก้าอี้ทางโน้นสบายอ่ะบอสตันหาเก้าอี้เร็ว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 ใครไวใครได้ใครไวใครได้หนึ่งอ่ะสองชากรตกรอบ คนแรกเลยอ่ะทั้งหมดลุกยืนขึ้นลุกยืนขึ้นอ่ะรู้ด้วยนะว่าเอาออกหนึ่งตัวเอาออกไปหนึ่งตัว มา ขยับมาขยับมาขยับมาไม่ต้องเอาเข้าเยอะไม่ต้องเข้าเยอะกว้างๆหน่อยถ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 อย กว้างๆหน่อยออกไป มันไม่เป็นวงกลมนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก้าอี้นี้ของหนูไปนั่งตรงนู้นก่อน เดี๋ยวเราไปเอาเก้าอี้ตัวใหม่เราไปเอาเก้าอี้ตัวใหม่อ่ะพร้อมนะคะ ไป ทางโน้น บัตตันเดินเลยบัตตันเต้นด้วยบัตตันเดิน เออเชบเชบเชบ พี่ๆลุ้นนะสีใครยังอยู่ สีฟ้าอยู่ไหมคะสีเขียวกับสีเหลืองอยู่คนเดียว ลูกตาลครองแชมป์ไว้นะลูกตาลสีเหลืองไม่มีแล้วนะ เต้นด้วยเต้นด้วย เออเชบเชบเชบเออ เชบเชบมุกเต้นด้วยเอ้าหายไปแล้วเก้าอี้เอาเมษาหาใหม่เมษาหาใหม่เร็วๆเมษาหาใหม่ เอาละใครไม่มีบอสตัน ตบมือให้น้องหน่อยมาบอสตันมาหาแม่ เก่งเก่งมากมากเก่งมากมากแต่ขนมหนึ่งห่อแต่ขนมหนึ่งห่อโอเค ตกรอบได้ขนมหนึ่งห่อค่ะ หนูเกือบตกรอบเอาไม่เอาออกหนึ่งตัว โอ้ยเที่ยงคืนจะมาออกทีละตัวเนี่ย โอเค ปีนี้หนูใหม่ปีนี้หนูใหม่เดี๋ยวปีหน้าเจอกันหนูจะครองเก้าอี้เดี๋ยวดูพี่มัธยมเล่น พร้อมค่ะ ไป ดูลูกพีชดูลูกพีช ไม่กลัวใครหนุมานมาลูกพีชหนุมานมา
ใกล้ๆเก้าอี้ไว้ใกล้ๆเก้าอี้ไว้ลูก
หนุมานอ๊บชบชบ สรุปไม่เต้นนะคะฉันเน้นวิ่งเอา แต่เพลงพี่ลำดาจะจบหนูเหนื่อย
นั่ง
อ๊บไป เอาโมนาตกรอบ ไปแล้วหนึ่งอ่ะมาทั้งหมดลุกยืนขึ้น สีเหลืองยังอยู่ไหมอ่ะสีเหลืองยังอยู่สีชมพู สีเขียวสีเขียวอยู่กี่คน สองสีฟ้า สองเอาแล้ววะสีชมพูสีชมพูสาม เอาสองสามเอามองไม่เห็นลูกพีชอะสิ ลูกพีชหนุมานทำยังไงหนึ่งสองสามเต้นหนุมานก่อนเลย เออเห็นไหมมันรู้ไปมั่งหนุมานอ่ะไป ไปค่ะ
ยามจะมองจ้องเธอทันใดพูดออกจากใจว่าเธอใช่เลยเธอนวลนางมาตั้งแต่เกิดโอ้ช่างบังเกิดถึงเธอคนเดียวอยากสัมผัสกับเธอคนเดียวนี่แหละมันเสียวหัวใจเหมือนกัน
ลูกสนุกคุณแม่เหงาหน่อย
ฉันจะได้ผูกพันรักกันสองคน
จองเก้าอี้ไว้
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไร
ฮานะเล่นเป็นนะดูฮานะดูฮานะ
ไม่มีแฟน เพราะอี
ฮานะมืออาชีพ สโนตกรอบ ทั้งหมดลุกขึ้นว่าลูกพีชมันแน่นอนว่ะ ขยับมาเอาออกหนึ่งตัว อะไรอ่ะลูกพีชมันแน่นอนจริงๆว่ะ ลูกพีชจะเอาเหรียญทองใช่ไหม ทั้งหมดลุกขึ้นเดี๋ยวจะเสร็จเที่ยงคืนอีก2รุ่นเห็นไหม ไป
แกมรูปเธอขึ้นสู่มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกก็จะโทรเห็นหน้าทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care ไม่ต้อง
นั่ง
โอ เคตบมือให้ลูกพีชหน่อย เอาออกหนึ่งตัวออกหนึ่งตัว มาเหลือกี่คนเหลือกี่คนเอาออกหนึ่งตัวเอามา เก่งมากเก่งมาก
ไร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย ที่หูจะ
เต้นด้วยเต้นด้วยไม่ใช่วิ่งอย่างเดียวเต้นด้วยเร็ว
ที่ตาเธอแฉะพี่ก็ไม่อยู่เฉย พี่ก็ไม่ละ
แล้วก็เจ้า แน่นอน
นั่ง
เอา สีเหลือง bye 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 สีเหลือง bye bye สีเหลืองอ่ะทั้งหมดลุกขึ้น เอาออกหนึ่งตัว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ โห โอ้โห มันอัดฉีดมาจากตรงไหนวะล่ะ พี่ตองฝากบอก
โอ้แม่คุณเอ๋ย
โอ้โห พี่ขนมให้1,000โอ้โห
ตานมาตานออกมา
เชิบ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 เอาบัตตันออกก่อนค่ะบัตตันบัตตันออกลูก บัตตันบัตตัน พาขวัญไม่ยอมจริงๆนะเนี่ยงานเนี้ย
ฟ้าละฟ้าละ
อานะอานะ
ยัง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 เขายังไม่หยุดเลยเอา
ฟ้ามือฟ้ามือฟ้า
ปั๊บ เรียบร้อยเขาเจ้า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะมาลุกเอาออกเหลือกี่คนเหลือกี่คน เหลือ5คนมา พาขวัญจะเอาเหรียญทองเว้ย เหรียญอะไรคะ
หัวน้องอย่ากลัว
อ้าวไม่รู้ป่ะ
พี่จะไปรับฟ้าละฟ้าละปั๊บปั๊บพี่จะไปรับให้น้องรอแป๊บ
ฮานะเล่นเป็น อย่าโดนเก้าอี้ลูกอย่าโดน
นั่งนั่ง
เอา ใครนั่งก่อนตรงนี้ ใครนั่งก่อนคะพาขวัญอ่านน้องมุกตกรอบโอเค ยังอีกหนึ่ง เอาสาม อ๋อถ้าตกไปแล้วนะไม่ได้เหรียญแล้วนะถ้าตกไม่ได้เหรียญแล้วนะ โอเคพร้อมไหมคะ ปาดฮานะ มันอยู่ใครบอกว่าไม่ให้อนุบาลมาร่วมเถียงตายเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยอยู่หนึ่งคนนี่เห็นไหม สู้ไหมคะฮานะ สู้ค่ะ อะไรนะคะ เอาเก้าอี้ไปมาแนบกันเลยมา เดี๋ยวจะหงายท้องโอเค ห่างๆเก้าอี้หน่อยมาเร็ว
ไม่น่ารอดนะรอบนี้ไม่น่ารอด
โอเค อุ๊บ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  ไปเพลงมา
ประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดี
ท่าออกกำลังกายได้ไหม
ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไง
ออกกำลังกายมันดียังไง
หวานทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดผดผื่นจะหายไปกรวยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่น
นี่แค่ปฐมต้นนะ วิ่งเหนื่อย ทุกคนหันไปมองหน้าพี่แตงกวาหมดแล้วตอนนี้
นั่ง
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วโอเค เหลือ3คนชิงเหรียญแล้วนะชิงเหรียญแล้วนะใครตกรอบได้เหรียญเงินไอ้ได้เหรียญทองแดงโอเคนะ
เวียนหัว
เวียนหัวหรือยัง สู้ไหมคะ เดี๋ยวปีที่แล้วใครเป็นแชมป์
ต้องเดินไกลๆ
ฮะเอาปีที่แล้วเป็นแชมป์แต่เป็นไปอยู่มปลายไอ้ปลายแล้วใช่ไหมป.4โอเค แชมป์ไม่อยู่ พร้อม
ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอา
เอาโบกแท็กซี่หน่อย
กันเร็ว
โบกโบกโบกสะบัดแขน
โบกโบกโบกสะบัดแขนโบกโบกโบกซ้ายโบกโบกโบกขวาโบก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 
ไม่ฟังพี่เลยเห็นไหมพี่อุตส่าห์ train
ลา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 
พี่แตงกวาก็แกล้งขยันแกล้งนะ
ท่าต่อไปท่ารีดผ้าจับเตารีดบิดเอวไปด้วย
อย่าจับเก้าอี้นะคะ
ต้องบิดบิดบิดซ้าย
นั่ง
เรียบร้อย เมษาได้เหรียญทองแดง เมษา เอาละงานนี้แหละ ครั้งที่แล้วเก้าอี้หักตรงนี้แหละ ตรงสองคนสุดท้ายนี่แหละ มา ต้องซ้อนไหมซ้อนสองตัวไหม เดี๋ยวฮานะขึ้นไม่ถึง อ่ะไป
บิดบิดบิดขวาบิดบิด
ฮานะจะเหรียญทองหรือเหรียญเงินมาลุ้นกัน
บิดบิด
เชบเชบโอ้
บิดบิด
มันสู้จริง
บิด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  ลาลาลา
ๆพี่แตงหันหลังพี่แตงหันหลัง
ลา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 
พี่แตงอย่าขี้โกงนะ ดูขนมซะก่อน ให้รู้ว่าสายเขาว่าแดนมันเป็นแบบนี้
ไปท่าปั่นเสือหมอบ
เอาไปสมอนมาเลย
เตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่น
อย่าวิ่งตามเขาสิลูกเก้าอี้สิ ฮานะนั่งก่อนฮานะนั่งก่อนโอเค ฮานะได้เหรียญทองนะคะ ขนมเหรียญเงิน เมษาเหรียญทองแดงโอเคมาพี่ประถมปลายมีกี่คนลุกยืนขึ้น
วันนี้ฮานะชนะหมดเลยเนี่ย
ประถมปลายป.4 ถึงป.6 ป.4 ถึงป.6
แต่เป็นผีแล้วลูก